สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ <coughs>
กลัวไหมดิ หลอดกลัวไหม
วันนี้ก็ มาลงทุ่งนะคะ ช่วงกลางวัน ช่วงเย็นก็ ไล่ผลไม้นะคะ ให้กับแม่กำไร <coughs> ตอนนี้ก็ได้สั่ง หญ้าใบข้าวให้แม่กำไรแล้วนะคะ
แมงไฟน้ำมือเลยเว้ย
ก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หญ้าใบข้าวรอแค่เขามาส่งค่ะ รอบหน้าจะเป็นวันที่สามสิบนะคะ วันที่สามสิบนะคะ เราก็ได้สั่งหญ้าให้กับแม่พังแล้ว โอ้โห หืม ปลาตะเพียนนะคะนี่ นี่ก็ มาหาอยู่หากินนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ วิถีชีวิตนะคะ ฮะ
เข้า
<laughs> อันนี้ อันนี้ก็เป็นเหยื่อของเรานะคะ เป็นต้นไม้นะคะ เป็นพืชนะคะ นี่ก็มาใส่
ตามป่าตามดงนี่แหละครับ
ใส่ อ่า เป็นพืชนะคะ พืชเป็นอาหารของปลานะคะ บางชนิดนะคะ อย่างเช่นปลาตะเพียนนะคะ
เอาออก
นี่นะคะ ก็ได้มาแล้ว สองตัวสามตัวนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาเลาะดูเห็ดด้วยนะคะ แต่เห็ดยังไม่ออกนะคะ โอ้โห
อะไรจริงๆครับ
ก็ มาหากินตามวิถีชีวิตนะคะ เพื่อเอาไปเป็นอาหารแล้วก็เป็นรายได้นะคะเนาะ รายได้เสริมนะคะ
อันนี้ทำยังไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ มันขุนแล้วมันอันนี้แล้วมันขุนแล้ว มันขุนแล้ว
นี่นะคะอาหาร
ถ้าน้ำมันขุ่นปลามันมันมองไม่เห็นคนนะครับ ถ้าว่าน้ำไม่ใสนะเวลาเห็นคนพายเรือมาปลามันจะมองเห็นก่อน
ปลาตาดี รอรุ้นนะคะ เขายกขึ้น จะมีตัวไหมนะคะ
ไม่ยังมาหลาย
อืม มีอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่
นี่นะครับ
โอ้โหปลาตะเพียนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตก นะคะฝนตกลินๆนะคะนี่ ตกลินเรนนะคะ
มันมากระจายเลย
ฝนเริ่มมาอีกแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ลินหยุดไปแล้วนะคะตอนนี้เริ่มมาอีกแล้วนะคะ อืม ปลากระโดดตามมือ
ปลาบ่ นี่ยัง
ไม่เห็น โอ้โห โรนแฮนี้นะคะ ตอนนี้ฝนก็หยุดรินแล้วนะคะตอนนี้ ลุ้นหนักนะคะแฮนี้ โอ้โหปลาตะเพียนนะคะ ปลาดแม่แม่ขาวพรากเลย โอ้โห ไม้นี้ อือหือมีแต่ปลาตะเพียนเลยนะคะนี่ อือหือ สุดยอดเลยนะคะนี่ ก็นู่นก็จะเป็นเหยื่อของเรานะคะนู่น เป็นต้นผงชูรส <laughs> บ้านเราก็เรียกต้นผงชูรสเนาะ
แล้ว
อืม
ปลากันยังมัก
อืม อันนู้น กับต้นยางอึ่งนะคะดูตามอ่า YouTube YouTube นะคะศึกษามาจาก YouTube นะคะ เยอะมากเลยนะคะนี่ นี่ก็หว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านแล้ว อันนี้น้ำก็ขึ้นอยู่นะคะ ฝนตกสองสามวันน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ผลงานวันนี้นะคะนี่
ใหญ่ๆครับ
ใหญ่ๆสามตัว
เออเออ เดี๋ยวว่าสามตัวไหมน้อยใจน้อยใจ
อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ให้เราช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะคะ วิถีชีวิตนะ การหาอยู่หากินนะคะ